สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Nina Diary นะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องสำคัญที่จะมาแชร์กับทุกคนนะคะ ก็คือเรานะคะเพิ่งไปสอบ A2 ภาษาเดนิชระดับ A2 มานะคะ แล้วเราก็ได้เต็มนะคะทุกคน เก่งไหม เราก็อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อยากจะบันทึกไว้ด้วยว่า ภาษา Danish A2 เนี่ยต้องสอบอะไรยังไงนะคะ ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าทำไมเราถึงต้องสอบ Danish A2 นะคะ ในเคสของเรานะคะ เราต้องสอบภาษา Danish ระดับ A2 นะคะ เพราะว่ามันเป็นกฎในข้อหนึ่งของResident Permit หรือว่าใบอยู่ของประเทศเดนมาร์กนะคะของFamily Reunification นะคะว่าถ้าเราได้ Resident Permit ตัวนี้แล้วได้ใบอยู่ตัวนี้แล้วนะคะ เรานะคะต้องไปสอบภาษา Danish A1 ภายใน 6 เดือน แล้วก็ภาษา Danish A2 ภายใน 9 เดือนนะคะ เราก็ข้ามไปสอบภาษา Danish A2 เลย เพราะว่าเราเรียนแบบว่าเกินระดับนั้นไปแล้วนะคะ ซึ่ง เราก็ไม่มีปัญหานะคะสำหรับการที่ข้ามจาก A1 มา A2 ก็ปกติเลยนะคะ พอเราสอบผ่านเนี่ยทาง Udlændinge เขาก็จะส่งจดหมายมานะคะว่า ให้เราเอาใบผลสอบเนี่ยไป ขอเงินคืนนะคะ ก็คือเราวางมัดจำไป 100,000 โครนใช่ไหม ก็ถ้าเราสอบภาษา Danish A2 ผ่านเนี่ยภายใน 9 เดือนนะคะ เราจะได้เงินมัดจำคืนประมาณ 32,218.27 โครเนอร์นะคะ ก็นี่ก็เป็นเหตุผลที่เราต้องสอบ เพราะว่ามันเป็นกฎของการขอใบอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ค่าสอบนะคะก็จะเป็น 2,854.55 DKK นะคะ อันนี้คือระดับของปี 2022 นะคะ หรือประมาณ 14,000 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ข้ามสอบจาก ถ้าเราสอบ A1 ด้วย แล้วก็ A2 ใช่ไหม เราก็จะเสียค่าสอบ 2 ครั้ง แต่ว่าถ้าเราข้ามไปสอบ A2 เลยเนี่ย เราก็จะเสียค่าสอบแค่ 1 ครั้งนะคะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ บางคนก็อาจจะสอบจากระดับง่ายไปยาก บางคนก็ได้ภาษาเดนิชแล้วก็สอบข้ามไปสอบ A2 เลยอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ที่แบบทุกคนสะดวกนะคะ มาถึงเรื่องสำคัญนะคะที่เป็นหัวข้อของคลิปนี้เลยก็คือสอบ Danish A2 ยังไงให้ได้เต็มนะคะ อันนี้บอกก่อนว่าเป็นทริคของเราเองนะคะ ว่าเราเตรียมตัวยังไงฝึกฝนยังไงนะคะ เราก็จะมาแชร์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่กำลังเตรียมตัวสอบอะไรอย่างนี้เนาะ อย่างแรกเลยนะคะที่เราไปสมัครสอบเนาะมันก็จะมีแบบว่าเราเลื่อนไปด้านล่างอะมันจะมีให้คลิกว่าแบบ ตัวอย่างข้อสอบเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปนะคะ แล้วเราก็ ศึกษารูปแบบของข้อสอบนะคะ ว่าแบบมันมีกี่ part แล้วก็มันมีกี่ส่วนนะคะ แล้วก็มันมีส่วนอะไรบ้าง ถามตอบหรือว่าเป็น choice ให้เลือกอะไรเงี้ย เราก็คือไปศึกษารูปแบบของข้อสอบนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราก็ขอบอกทุกคนเลยว่ารูปแบบของข้อสอบDanish A2 นะคะ เป็นการสอบ speaking หรือว่าสอบพูดทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 4 ส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องตัวเองนะคะ 7 ข้อนะคะ ส่วนที่ 2 จะมีรูปภาพมาให้เลือกนะคะ แล้วก็จะมีคำถามแล้วก็ตอบแล้วก็เลือก A B หรือว่า C นะคะ มี 7 ข้อค่ะ ต่อไป part ที่ 3 นะคะ ก็มีรูปภาพมานะคะ แล้วเราก็ฟังแล้วก็ตอบ A B หรือ C นะคะ part นี้มี 6 ข้อค่ะ ต่อไป part สุดท้ายจะมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เป็น story นะคะ เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องที่ยาวนะคะ แล้วเราก็ฟังจับใจความแล้วเราก็ตอบพยายามตอบเป็นประโยคนะคะ สรุปเลยก็คือมี 4 ส่วนมี 4 part นะคะ part แรกกับ part ที่ 4 นะคะ พยายามตอบเป็นประโยคนะคะ part 2กับ part 3ตอบเป็น A B หรือว่า C ได้นะคะ เมื่อเรานะคะรู้แล้วว่ารูปแบบของข้อสอบมันเป็นยังไงนะคะ ก็มาถึง step ที่2นะคะก็คือการฝึกทำข้อสอบนะคะ อย่างที่เราบอกหลังจากที่เราสมัครแล้วนะคะ มันจะมีด้านล่างนะคะเลื่อนลงไปมันจะมีเขียนว่าตัวอย่างประโยคตัวอย่างข้อสอบ Danish A2 นะคะให้เราคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปฝึกทำนะคะ ก็ เราฝึกทำจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็เข้าไปใน YouTube ค่ะ แล้วก็เขียนว่าข้อสอบ Danish A2 อะไรเงี้ย มันก็จะมีนะคะ ก็ไปฝึกทำอีกนะคะ ฝึกทุกวันทุกวันนะคะ ฝึกฟัง ฝึกทำทุก part เลยทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็เข้าไปในกลุ่มนะคะของพี่ๆคนไทยเนาะ มันจะมีแนวข้อสอบอยู่นะคะว่าข้อสอบ A2 เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ไปฝึกทำข้อสอบเก่าอีกนะคะ ส่วน part แรกเป็น part ที่แบบตอบเกี่ยวกับตัวเองใช่ไหมสำหรับเราเราก็เตรียมเราก็คือดูแนวจากพี่เขามาในกลุ่มใช่ไหมแล้วเราก็มาเตรียมเขียนเป็นคำตอบของตัวเองนะคะ เขียนเป็นในกระดาษ A4 เลยหลาย ๆ หน้า เปลี่ยนเป็นข้อมูลตัวเอง เปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองเบอร์โทรศัพท์ตัวเอง วันเกิดตัวเองนะคะ แล้วก็ฝึกกับคนที่บ้านนะคะ แบบว่าให้เขาถามแล้วเราก็ตอบถามแล้วก็ตอบอย่างเงี้ยทุกๆวันนะคะ จนเราเคยชินกับภาษาเดนิชนะคะ เมื่อเราฝึกทำข้อสอบแล้วนะ เราก็จะ พยายามเมื่อใกล้ถึงวันสอบเราจะพยายามเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราให้เป็นภาษาเดนิช เพราะว่าเทคนิคนี้เราใช้มาตั้งแต่เรียนภาษาอังกฤษก่อนสอบอะไรเงี้ย เราจะฟังเพลงภาษาเดนิช เราจะ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเราให้เป็นภาษาเดนิชให้แบบร่างกายเราคุ้นชินอะไรเงี้ย เราเชื่อว่ามันมีส่วนนะแบบว่า โดยธรรมชาติอะแบบว่าถ้าเราชินกับ สิ่งรอบตัวอะไรเงี้ยเราก็จะเหมือน ชินกับมันทำข้อสอบได้อะไรเงี้ยเราเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นเราก็เลยปรับนะคะดูหนัง Danish ฟังเพลง Danish นะคะแล้วก็พยายามคุยกับแฟนที่บ้านเป็นภาษา Danish ก่อนสอบนะคะสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้หรือว่าถ้าใครว่างหรือว่า จองสอบล่วงหน้าเยอะก็เป็นเดือนๆก็คือฝึกได้เลยนะคะ อย่างสุดท้ายก่อนสอบนะคะ เราก็อยากให้ทุกคนทำใจสบายๆนะคะเรารู้สึกว่าข้อสอบมันไม่ได้ยากเกินไปแต่มันก็ไม่ได้ง่ายก็คือถ้าสติเราหลุดแป๊บหนึ่งอะ ไปเลยนะคะเราก็คือไม่ทันเพราะมันเป็นข้อสอบที่เราต้องฟังแล้วเราก็ต้องตอบแล้วคือถ้าเราไม่รู้ว่าคำถามมันคืออะไรเราก็คือจะตอบไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องแบบโฟกัสกับข้อสอบนะคะทำใจนิ่งๆอย่าตกใจถ้าข้อสอบก่อนข้อก่อนอันนี้ไม่ได้ก็ลืมไปแล้วก็โฟกัสที่ข้อนี้นะคะ ก็ข้อสอบมีทั้งหมด30ข้อ ผิดได้ประมาณ6ข้อนะคะก็คือต้องได้สูงกว่า24ถึงจะผ่านนะคะตอนทำข้อสอบเราก็แบบ มีทริคนิดนึงก็คือเราให้เราอะมองรูปในคอมพิวเตอร์ด้วยนะว่าแบบมันคือรูปอะไรอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเช่นของเรา part ที่4นะคะเป็น part เล่าเรื่องใช่ไหมแล้วมันก็มีรูปผู้ชายถ้าจำไม่ผิดถ้าชื่อมาตินนะทำงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็คือเป็นรูปผู้ชายแล้วก็มีป้ายซูเปอร์มาร์เก็ตด้านหลังแล้วป้ายอ่ะมันก็เขียนว่าแบบ มันเปิดจันทร์ถึงศุกร์เวลาเท่าไหร่เสาร์อาทิตย์เวลาเท่าไหร่เงี้ยแล้วก็คือคำถามมันถามว่า เขาทำงานกี่โมงแล้วเราก็ฟังแล้วเวลามันก็ตรงกับป้ายทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถสังเกตที่รูปภาพที่เขาให้มาได้ว่าแบบ มันคืออะไรแล้วเราก็ฟังแล้วเราก็จับด้วยนะว่ามันตรงกันไหมถ้าตรงก็คือใช่ถูกอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการ recheck คำตอบอีกรอบนึงว่าถูกไหมอะไรเงี้ยก็เช็คจากภาพที่เขาให้มานั่นเองเราคิดว่ามันทั้ง4อย่างเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราเตรียมตัวก่อนที่จะไปสอบนะคะก็มีข้อ1เราไปรู้จักรูปแบบของข้อสอบข้อที่2เราฝึกทำข้อสอบทุกๆวันนะคะ ข้อที่3เราปรับสภาพแวดล้อมให้ของเราให้เป็นภาษาเดนิชข้อที่4เราก็คือทำใจเย็นๆทำใจสบายสบายตั้งสติในวันที่สอบนะคะ อันนี้เราคิดว่าเป็น4อย่างที่แบบเราทำแล้วเราได้เต็มนะคะ30เต็ม30เลย สำหรับใครที่ทักเรามาแล้วแบบเราส่งคลิปนี้ให้ก็อย่าโกรธนะคะเพราะว่าเราก็ตอบกับทุกคนไม่ได้เนาะว่าแบบ อะไรยังไงเพราะว่านานๆไปเราก็จะลืมเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาอัดคลิปนี้นะคะเราจะได้แบบจำไว้ในคลิปเพราะว่าเราก็อาจจะไม่ได้จำตลอดไปเพราะว่าถ้าสอบแล้วก็คืออาจจะต้องผ่านเลยหมายถึงว่าเราก็จะลืมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามาอัดคลิปแล้วส่งเวลาคนมาถามเราส่งคลิปนี้ให้เขาก็จะแบบ ก็เขาก็จะได้ความรู้ไปเราก็ตอบได้ตอบในคลิปนะคะ ก็ใครดูถึงตรงนี้ก็ฝากกด ติดตามไว้ด้วยนะคะ ถ้าถึง 1,000 ซับนะคะเราคิดว่าเราจะซื้อ GoPro นะคะทุกคนก็ช่วยกันกด Subscribe นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเรายินดีตอบให้นะคะถ้าเราตอบได้นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ